มันข่อยว่า
เดี๋ยวถ่ายคลิป
คลิปข่อยนำบ่เย็น
เจ้า
ฮะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ย่าหน่อยทำเกษตรจะมาเก็บอะโวคาโดนะคะ อะโวคาโดสุกแล้วค่ะ จะเอาไปบ่มนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะพาดูนะคะ เอฟ ซี
ยังไปเยอะ
จะเก็บไม่หมดหรอกนะ จะเก็บบางส่วนนะคะ เอฟ ซี วันนั้นย่าหน่อยเก็บไปแล้ว ไปบ่มอร่อยมากค่ะ ปีนี้เป็นไม่เยอะนะคะ เอฟ ซี
มันใช่เอาบักนาวข่อย
เป็น เอฟ ซี ค่ะ เอ่อ เป็น จะถ่าย เอฟ ซี ให้ดู ให้ เอฟ ซี ดูนะคะ พูดผิด โอ้โห หล่นแล้วนะคะ นี่หล่นแล้ว หล่นแล้วค่ะ คอหักคอพับเลยนะคะ มาเลย เอ่อ กระรอกกระแตกัดนะนี่ วันนี้ย่าหน่อยก็จะเลยจะมาเก็บ ปีนี้เป็นแม่ดกหรอกค่ะ เป็นแม่ดกมาก ออนซอนนะคะ สามลูกนี้ใหญ่มากเลยนะคะ ย่าหน่อยก็จะมาเก็บ ไปบ่มนะคะ เอฟ ซี พา เอฟ ซี มาดูค่ะ ใหญ่มากค่ะ เสียวันนั้นมันหล่นนะคะ มันหล่นมีกระรอกกระแตกัดขั้วนมัน ขั้วนมันหักนะคะ เอฟ ซี ย่าหน่อยก็เลย จะมาเก็บไปบ่มนะคะนี่ นี่กระรอก <laughs> เก็บมันหล่น
มักอีหยังล่ะเนี่ย
อะโวคาโด กระแตกระแตกัดขั้วนมันตกลง ย่าหน่อยก็เลยจะเก็บไป ว่าไปหยังดอกนั่งไปโหลด ซื้อมันปากแปร บ่กัดคนดอกปากแปรว่าซั่น อืม
หาหน่อไม้เด้อเอาหน่อไม้มาย่างนี่
อ่ะ
ว่าเนี่ย
อืม เดี๋ยวว่างๆจะไปตัดต่อมันมาปลูก
มันบ่น้อยเลยมันพญานาคมันเฮ็ดแล้วแต่ว่า มันบ่ได้ก็อยากฟันเบิดก็ฟันตัวของว่าเนาะ
จะหาเอาไอ้ไอ้ไอ้ตอที่มันมอมอเนี่ยฟันง่ายๆนะ
ว่านี่มันน้อยไปยังสิไปฟัน
ค่ะ เอฟ ซี สเพละคุยกับเพื่อนบ้านนะคะ ย่าหน่อยก็จะเก็บไปบ่มนะคะ ทำไมมาเก็บวันนี้แล้วไม่เห็นลูกไอ้อะโวคาโดหล่นนะคะนี่ ปีนี้ก็เป็นไม่ดกแต่ว่าก็ดีใจ ที่อะโวคาโดเกิดลูกให้ นะคะ ย่าหน่อยก็จะพาดู สัพเพเหระทั่วไป นะคะ ต้นใหญ่มาก ปีหน้าน่าจะได้กินเยอะอยู่นะคะ ปีหน้าคงจะได้กินเยอะอยู่ ปีนี้เอ่อ เป็นประมาณยี่สิบลูก ดอกนั้นเต็มต้นนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยจับ เดี๋ยวปีหน้าจะบำรุงให้ดีๆค่ะ บำรุงดีๆ ก็จะได้กินเยอะกว่านี้ เพราะว่าต้นมันใหญ่นะคะ เอฟ ซี ย่าหน่อยก็ จะทำการ ต่อยนะคะ ทำการสอยนะคะ สอย นี่ ลูกใหญ่มากค่ะ สามลูกนี่ใหญ่มาก ย่าหน่อยก็จะสอยออกมา เดี๋ยวย่าหน่อยจะขึ้นหลังรถนะคะ ที่จะจ่องเอานี่ ทำไงถึงจะเอาได้ เอาได้ไหมเนาะ ย่าหน่อยจะปล่อยเอาก็ไม่ได้ไม่ถึง มันพอพอกระเทินนะคะ เอาไงดี ได้เลยค่ะ ตรงนี้คงยังไม่เจอนะคะ วันนี้เอาสี่ลูกนะคะ วันนี้เอาสี่ลูกก็พอ ถ้าเอาไปเยอะมันกินไม่ทันนะคะ เอฟ ซี ใหญ่มากค่ะ อุ้ยตาย ไม่อยากจะก็ให้มันก้นมันช้ำ ถ้าก้นช้ำแล้วมันจะดำนะคะนี่ ย่าหน่อย อ่อนซอนมากค่ะ ผลงานนะคะนี่ ผลงานย่าหน่อยนะคะนี่ เดี๋ยวจะดูอีกทีว่ามันแก่อีกไหม ถ้าแก่ก็จะเอาอีกสักลูกหนึ่ง เพราะว่ามัน ไม่ได้กินสักทีเดียว เพราะว่าต้องบ่มนะคะ ต้องบ่มเก็บได้เป็นอาทิตย์อยู่ เก็บได้เป็นอาทิตย์นะคะ ไม่ไม่ไม่ต่อย่าหน่อยก็จะประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี ย่าหน่อยจะหาอีกสักลูกหนึ่ง สองลูกเลยนะคะนี่ สองลูกนี่น่าจะแก่จาก เข้าไว้มันจะร่วงเลยนะคะ ร่วงไม่เห็นแล้วจะไม่ได้กินนะคะ โอ้ย ว่าจะไม่ให้ช้ำแต่ก็หล่นลงมาแล้ว ใหญ่มากเลย ใหญ่มากเลยค่ะ เอฟ ซี แก่จัดแล้วนี่ ใหญ่มากเลยแก่จัดแล้วนะคะนี่ โอ้โห อย่างกับลูกงิ้วนะคะ ลูกโตมากเลย ออนซอนค่ะ ออนซอน ออนซอนค่ะ เดี๋ยวจะเอาให้ เอฟ ซี ดู หกลูกน่าจะพอนะคะ เอฟ ซี พอละค่ะ ลูกนี้มันหล่นเองนะคะ นี่มันแก่จัด นะคะ เนื้อมันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ เนื้อก็จะหนาๆ แล้วก็มีเมล็ดอยู่ที่ ตรงก้นนี่ เห็นไหมคะ เอฟ ซี แต่ก็ไม่เสียนะคะ มันมันหักก็เราก็ ผ้ากระดาษเช็ดชู่พันพันแล้วก็มันก็ สุกเอง ค่ะ กินวันละครึ่งลูกก็พอนะคะ ไม่ต้องกินมาก มันจะไปขับ ไขมันร่างกายของเราที่ไขมันเสียนะคะนี่ ย่าหน่อยเอาให้ดูนะคะ อ่อนซอนไหมคะนี่ สวยงามมากเลย เอาหกลูกก็พอค่ะ เอาให้ดูหกลูกก็พอ เอาหกลูกก็พอค่ะนี่ได้หกลูก สามลูกน่าจะได้โลอยู่นะคะนี่ คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เอฟ ซี ภูมิใจค่ะ ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เอฟ ซี